ขณะนี้คุณพี่ตะ กำลังนอนรอให้ทีมงานจัดแจงครับให้นวดให้อะไรจะได้ขึ้นสู่ท้องฟ้าดีๆสูงๆครับ
ภาษาเขมรก็บอกระบองใช่ไหม
ละละบองละบองแปลว่าพี่
ละบอง
ละบองถ้า
ละบองเฉยๆล่ะ
บองก็แปลว่าพี่
เออ
เออบองก็แปลว่าพี่
คือจะ คือจะหลายอันแต่นะ
ก็ก็ ละบองคือคือ
เออ
คำว่าเออคือมันเรียกได้หลายอย่างนะบองเฉยๆก็แปลว่าพี่
อืม
ถ้าละบองนี่ก็ยกย่องขึ้นมาอีกนิดหนึ่งว่าพี่ระดับที่ที่น่าเคารพมากขึ้น
อืม อ๋อ
ละบองอะไรตรงนี้
ถ้าภาษาลาวก็ต้องอ้าย
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
อ้ายภาษาเหนือก็เอื้อย
เออ
เอื้อยนี่ผู้หญิง
นี่ให้เอื้อย
แกแกก็ว่าไปเรื่อยเนาะ อ้ายตะ คนไหนน่ะชื่อตะน่ะ
ละบองละบองตะ
ไหนละบองตะน่ะคนไหน
ละบองละบองถ้าระบองแปลว่ารั้ว
นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยนั่นยกมืออยู่นี่
ไหน โอ้นี่นี่ละบองแย่คนนั้นยกอีแหละ
เราคิดว่าไปอยู่ตรงนู้น
ใครตัวจริงตัวปลอมน่ะ นั่นตัวจริงหรือตัวปลอมเดี๋ยวเขาไม่บอก ไอ้มันปรับไปเองที่
เขาบอกหมายเลขหนึ่ง
อ๋อ
อืม ทั้งสอง
อี
ฝาแฝดนี่
ครับตอนนี้
ระบองตะไง
นี่
กำลังจะขึ้นน่ะ
ระบองตาขึ้นแล้วครับ
ไปแล้ว
ไม่พูดพร่ำทำเพลงขึ้นทันทีเลยหางจับดีๆนะครับจับหางดีๆระวังไปเกี่ยวลูกหลานเข้าห้อยไปบนฟ้านะครับ
โอ้ด้านล่างนี่พระอาทิตย์ส่องสิบห้าช่องประตู
โอ้โห
ด้านบนเป็นนารายณ์บรรทมศิลป์
ไอ้ยะ
เด้อ
มองเห็นได้ยังไงโอ้โหนี่นี่โอ้ปีกอ่อนอีกแล้วปีกอ่อนอีกแล้วอ่อนอีกแล้วไอ้คลายนะ
เห็นก็แล้วกัน
กลัวเหลือเกินกลัวจะไปสักหัวพี่น้องอีกนะครับ จึงบอกให้พี่น้องถ้ามาเที่ยวงานนี้ต้องหมวกกันน็อก
นี่ เรียกว่า คาถาดี
คาถาดี
ไหว้พระนารายณ์นารายณ์นารายณ์
โอ้นั่น
อ่า
ถ้าเป็นภาษาเขมรก็ออมหนึ่งเอสออมหนึ่งโอยปึกแอปึกตุ้ยปึกสุยาจำไรบานโมปีน้ำบานโมปีกรด
นะ
สว่างอ่ะ
คาถาคาถาวิเศษ โอ้นู่นอยู่ตรงนู้น
อ่าไม่ต้องให้มาพร่ำมากเกินไปขึ้นเลยครับสู่ท้องฟ้าเลยบายสุกิจภาษาเขมรบายเอาภาษาอังกฤษบายก็คือว่าไปก่อนเลยเด้อ
ไปก่อนละเด้อ bye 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 ภาษาอังกฤษก็แปลว่าโดย
นี่ เออ
โดยในสุภกิจ
นี่ติดลมสวยนะ สวยนะอ้าวนี่เห็นไหมคู่กันกับระบองตะเลยนี่สวยงาม หางก็สดสวยแม่นี่ถ้าหางเป็นสีสะท้อนแสงด้วยเป็นสีส้มครับ มันจะเออบอกไม่ถูกเลยครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เองเลยอยู่ใกล้ๆกรรมการนั่นแหละ
ต่อไป ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับ
ยี่สิบสี่ผู้ช่วยหลักเขตอยู่ตรงไหนยี่สิบสี่
อ่าผู้ช่วยตำบลห่ลักเขต
นู น อยู่ทางทิศตะวันตกกรรมการ
ไหน
นู่นทิศตะวันตก
ยีโนหลักเขตรวยนะตะเทา ยี <laughs> ยีสนมนะ
นู่นยี่สิบสี่เสื้อเหลืองน่ะกรรมการ หลักเขตหลักเขต
หลักเขตหลักเขต
ยี่สิบห้าโคกหัวช้างอยู่ตรงไหนคะยี่สิบห้านู่น
ไหน
ริมทางทิศตะวันตก
อ๋ออยู่ตะวันตกเหมือนกันนะครับ
จ้ะ
เออ อ้าว สามทีมนี่นะครับ อ่าตำบลหลักเขตแล้วก็อันนู้นสุดท้ายอะไรนะ
อ่า ช้างยี่สิบห้าสุดท้าย
โคกหัวช้างโคกหัวช้างอยู่ตะวันตกสุดครับถัดมาก็ตำบลหลักเขตครับ
ผู้ช่วยของผู้ช่วย
ยี่สิบสี่ครับกำลังจะขึ้นครับ
ยี่สิบสี่ผู้ช่วยหลักเขตกำลังจะขึ้นละ ผู้ช่วยมาเอง
มาแล้วครับหลักเขตขึ้นแล้วครับหางยาวเฟื้อยจับหางดีๆเดี๋ยวมันจะพาแกไปด้วยเด้อเออฉันนึกว่าแกไม่ปล่อยเด้
อ่า
ถ้าไม่ปล่อยเซ็ตแท้ๆแหละ
ที่จริงเขาจับอย่างนี้ดีนะมันไม่เกี่ยวหญ้าทำให้ขาด
โอ้ถ้า
เขาจะจับส่งหาง
ถ้าไม่เกี่ยวหญ้ามันกลัวจะไปเกี่ยวปู
เออปู่อยู่บ้านปู่ไม่ได้มาดู
อ๋อ
ย่ามา
เหลืออีกไม่กี่ตัวนะครับก็จะหมดแล้วมีทั้งหมดกี่ตัวครับว่าวแอก
สามสิบสอง
สามสิบสองตัวบนห้วยราชนะครับ
ว่าวสีแดงมาแล้ว
นี่ ครับ เทศบาลตำบลห้วยราช อยู่ที่ เป็นเจ้าของพื้นที่เลยนะ เออ อย่าให้อายเขานะ เจ้าของพื้นที่อย่าให้อายนะ อ่าตอนนี้ตั้งลำแล้วเขาต้องตั้งลำลักษณะอย่างนี้นะครับเอียงเอียงเอาไว้อย่าตั้งตรงครับ ตั้งลำเพราะเวลามันขึ้นมันจะเฉียงเฉียงขึ้นมันจะรับลมพอดีไปแล้วครับ นี่ห้วยราชขึ้นแล้วครับ พื้นสีแดงค่อนข้างจะไปสีทางเลือดสีเลือดนิดๆนะครับนั่นเอาเอาเอาปีกอ่อนอ่อนอ่อนนักโพดแล้ววะอ่อนนักโพดอ่อนเกินไปหรือเปล่าอ่อนเกินไปหรือเปล่าต้องวิ่งไปอีกไหมหรือยังไง
อย่าไปโทษอย่าไปโทษปีก
อ้าว เอาไม่ต้องโทษเอาโทษลมโทษลมเอาลมไม่คือ
โทษลม ลมลมบนมันอ่อนลมบนมันอ่อน
อ่าลม ลมไม่ดีลมไม่ดี อ้าวตอนนี้เริ่มนิ่งใช้ได้แล้วเออขึ้นตรงดีแฮะ แสดงว่าไอ้ตรงเขาเรียกว่าเอาเอาเชือก อ่า มัดที่หน้าอกว่าวเขาเรียกทุงทุงหรือใดนี่นะครับอ้าว อย่าลงนี่ลงไหนเร็วแท้ อย่าเพิ่งลงครับ